กูเริ่มมานะไม่รู้นะเวลามีน้อยกูเริ่มก่อนละ เกมสุดท้ายเกมสุดท้ายนะ เดี๋ยวไม่รีบกลับใส่รูปก่อนนะ แต่ว่าไง ยังไม่ได้คิดเลยเฮีย เดี๋ยวนับก่อน ยังไม่นับมึงนับก่อนดิ ต่อไหลมากะมะตรงนี้ เองถามด้วยเองเดินถามดูดิว่าสักกี่คน
ของผมมี6
อันนี้พอดีอันนี้7พอดี
ไอ้นี่นับโฟด้วยเหรอ
เออกูไม่นับนี่หว่าโถ
6 12
ก็อันนี้
ทีมพี่อะ
ก็นับท็อปไปเลยเป็น7พอดี
7
พี่โต้งก็7พอดีเอ้ยพี่โต้ง8 8ไม่นับท็อปไม่นับท็อป น้ำ5แพ็ค อะไรไหมนุก คือหลังไปเลย
7 คนไม่ใช่เหรอ
ไม่ไอ้ใกล้คนไง
9 คนไง
อ๋อพอดีนี่ใช่ไหม7 7 7
7 4
เออลืมไปท็อปอยู่นี่
14 กับ 12
ต่อให้กับม้าออน
26 26เท่าไหร่
น้ำ25 2,500 ท็อปยิงลูกนี้
มาคนละ100
จัดไป ไปแล้วยกมาลูกนี้พี่ตั้มบอกใหญ่กว่าพี่ตั้มใหญ่กว่าตั้มบังไว้คืนหลังไปลูกนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหฟิล์มยิงลูกนี้โอ้โหไอ้สองคนเล่นอะไรครับเนี่ย
นี่ของไอ้เต๋าไอ้ทิว
ได้
รีบกลับ
รีบกลับเหรอ เออ ไหลให้กัปตันออนไปแล้ว ครับ พี่ป้องไม่รีบกลับถ่ายรูปก่อนนะ ได้นานๆมาทีพี่ป้องเฮ้ยมาบ่อยอย่ามาลืมไป นุกได้บอลอยู่ นุกไหลไปให้กับ แทนกับไปนุกนุกกับมาแทน แทนม้วนแล้วแทนม้วนสวยตรงนี้ เตะคืนให้เลยตรงนี้ ให้กับพี่ต้อม มาให้พี่ตั้มแล้ว ไหลไปตรงนี้ติดตังเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่ใช้ มาล่ามาที่ฟิล์มให้ตังตรงนี้ตังไม่ทันตรงนี้ ตอนนั้นอ่อนเปิดให้กับมะระวังน็อตได้แล้วน็อตมาแล้วน็อตมาที่ฟิล์มล็อกไปเอาเข้าทางกัปตันอ่อนลูกนี้อ่อนยกไปลูกนี้ โจฮาร์เซฟไม่ได้เฮียโจฮาร์นี่กูเรียกชื่อยากเกิน กัปตันอ่อนยิงลูกนี้แยกกันยิงเฉยเลย ต่อยกไปแล้วลูกนี้ น็อตมงไม่ได้เข้าทางเอาแล้วฟิล์มโตกลับแล้วฟิล์มเตะไปติดต่อฟิล์มยังได้อยู่ฟิล์มไหลให้กับเกมโอ้โหจับบอลยาวเหลือเกิน มาแล้วต่อไหลมาติดฟิล์ม เข้าทางอ่อนให้อมะ
บอลลั่นอ่ะ
มาแล้ว แทนได้บอลอยู่ แทนมาให้กับฟิล์มฟิล์มไหลให้แทนโอ้ย้อนหลังนิดเดียวนี่เกือบได้ อ่อนจ่ายไปให้เขาทำไมโอ้โหท็อปยืนโล่งๆไม่จ่ายแล้วไปเตะขาน้องอีกโอ้โหตัวนี้เป็นร้าย มาแล้ว เฮ้ยมันบังมองไม่เห็นดิอย่างเงี้ย <laughs> มาที่ใครวะน่ะตังไปนุกไหลเข้ามา ไหลมาแล้วลูกนี้โอ้โห ไม่ทันโอ้ยโดนกล้องนะ ฟับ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 ได้ ท็อป3จะเปิดขึ้นไปท็อปเปิดมาอ้าวหลุดจับไม่อยู่ ให้กับตันอ่อนให้อ่อนอีกทีต่อได้บอลแล้วต่อยิงไกลลูกนี้ข้ามคานไปเลย ยิบยิบอ้าวกล้องอยู่ไหนอ่ะนี่กล้องอยู่นี่ มาแล้วเอ้ยบังแล้วบังแล้วบังแล้วบังอิสลามแล้วบังแล้ว ท็อปเปิดไปลูกนี้เอาเอ้ยตังหลอกลูกนี้ เอาละครับเปิดให้มะ ไหลให้อ่อน ไหลมะทำไมมะวิ่งไม่ไหว อย่าใจเพื่ออย่าใจเพื่อดิ ท็อป3ให้กับนุก ไหลกับแทนให้ฟิล์ม ไหลมาที่เกม ล็อกเข้าซ้ายเกมคุกคิกไอ้เหี้ยลูกพันขาเหลือเกินตัวนี้ คือให้ตัง ไหลให้แทน ยังได้อยู่เกมยิงเลยลูกนี้โอ้โห ถากเสาไปนิดเดียว พี่ต้อมเปิดเร็วทีให้กับตันอ่อน พลิกแล้ว ไหลมาให้กับจ๊อกเบิ้ลเร็วมาโอ้ยไม่ทันลูกนี้ระวังน็อตไปแล้ว รีบจ่าย มาแล้วลูกนี้ ขาขาดเลยเกือบไปลูกนี้พี่ต้อมเล็งไกลพี่ต้อมยกขึ้นมาเฮ้ยตีนระวังไอ้มาตีน ฟาว เปิดมาให้กับตัง ต่อตัดไว้ได้ มาเอาบอลลงแล้วมาจะม้วนมาติดติดชื่ออะไรวะนุกโอ้โหชื่อไม่ออกเลยกัปตันอ่อนยิงข้ามคานไปเลย มาแล้วมาที่นุกให้กับฟิล์มเปิดให้แทนลูกนี้เอาแล้วแทนจะไปแล้วแทนกระชากไปแล้ว แทนไปเกมไปฟิล์มเอาลูกนี้นุกได้บอลอยู่ให้ฟิล์มทีนึงฟิล์มไหลมาติดออนไอต่อเก็บบอลไม่ได้ต่อยกลูกนี้มาท็อปโอ้โหจะจับหรือไม่จับอะไรวะเนี่ย กึกกักกันอยู่ ไปแล้ว ฟิล์ม เกมเอาแล้วท็อป4ตัดบอลไม่ได้ทีนี้จ็อกไหลมาไหลออนยิงเลยนี้โอ้โหเรียบร้อย กัปตันออน มาแล้วนี้ไปที่แทนแล้วแทนยิงไกลนี้ ไม่ตรงกรอบ2-3 นาทีสุดท้ายหมดเวลาแล้ว3 นาทีแล้ว แกงพม่า ไปแล้วจ็อกไหลมาที่ท็อป จะปล่อยท็อปละยกไปให้จ็อกยิงลูกนี้โอ้ยไม่โดน ฟิล์มได้บอลอยู่ ไปฟิล์มไหลออกไปที่นุกมาที่น็อตจับไม่อยู่น็อตยกขึ้นไปเลยลูกนี้ต่อเซฟไปได้ ไม่ท็อปให้ต่อ ฮุกคิกเอ้ยต่อฮุกคิกต่อลูกนี้ติดแทนบอกใหญ่กว่าแทนบอกหมุนไปก่อน2 ทีให้กับนุก กับแทนบอกบังไว้เลยลูกนี้ทีเดียว เล่นไปนุก ฟิล์มไหลไปทางซ้ายให้ตังเบิ้ลเร็วไปหน่อยลูกนี้กัปตันออนยังไงกัปตันออนกระชากไหลให้ม้าไหลโอ้โหยิง จ็อก เรียบร้อยจ็อกกี้2 ทีสุดท้าย
เลือด
เฮ้ยเลือดใครอ่ะ
เลือดฟันหลุด
ฟันใครหลุดอ่ะ เฮ้ยกินต่อด้วยเหรอ โอ้โห
ไปทำให้มันไหล
คุ้มเลยมาแล้วฟิล์มให้แทน เฮ้ยเลือดกินเลือดด้วยเหรอ มาแล้ว ลูกออกไปแล้ว1 นาทีสุดท้าย ไปแล้วมาให้ต่อยิงไกลตรงนี้โอ้ยสวยเซฟได้ตรงนี้โจฮาร์ด ไหลมาให้ท็อปสี่แตะคืนไปจ็อก ล็อกจ็อกโดนน็อตเข้าไปสกัดออกหลังไปเลย
ให้มันไหลอย่างนี้ดิ
โอ้ยไม่ไหล
เหมือนกินเลือดเหมือนกินเลือดอะ
กินเลือดให้มันไหล
แบบเลือดไหลเงี้ย
เหลือลงข้างนี้
จ็อกเปิดให้ท็อป
แดกคูล่าเห็นไหมแดกคูล่ากิน
สับขาหลอกที่หนึ่งซับล็อกหนึ่งท็อป ไขว้ขวาหลอกให้จ็อกเปิดเข้าไปติดน็อตโยนออกไปเลยตรงนี้พี่ต้อยไอ้โกตัวนี้อะไรเนี่ยโอนาน่าอะไรเขาเนี่ย ตรงนี้เปิดมาให้กับฟิล์มยิงนี่โอ้ยโอ้ยลิสิตแทบแตกตรงนี้ โอ้โหขออีกทีขออีกทีซ้ำเราเดิม เปิดให้ฟิล์มฟิล์มเหมือนจะส่งแต่ เล่นเหมือนเดิม ฟิล์มเปิดออกซ้ายไปแล้วน็อตเอาแล้วน็อตตั้งป้อมน็อตยิงนี่โอ้โหคำขาดออกไป30 วิสุดท้าย30 วิต้องยิงแล้ว30 วิสุดท้ายแล้ว ต่อยกไปเลยลูกนี้มงเช็ดนุกมงมาหาบอลไม่เจอแทนได้บอลอยู่ตกใจลูกนี้น็อตเอ้ยไม่ให้จ็อกไม่ให้น็อตคืออะไรวะเนี่ยเราเอาแล้วเกมได้บอลแล้วเอ้ยดูมาแล้วรู้ไปแล้วไปแล้วฟิล์มไปแล้วฟิล์มไปแล้วฟิล์มกระชากไปเข้าทางเกม10 วิแล้วต้องยิงแล้ว10 วิแล้ว10 วิ10 วิสุดท้ายฟิล์มไหลไปเกม เกม เกม ว้าย หมดเวลา โอ้บอยยิงไม่ยิงไอ้พวกนี้นี่
Thank you for watching.
Subscribe to my channel.